คืนหนึ่งในช่วงฤดูหนาว โรงพักในหมู่บ้านเล็กๆในชนบทถูกปกคลุมด้วยความมืดมิดและความเงียบสงบ เสียงลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างกระแทกเข้ามา เสียงหวีดหวิวทำให้บรรยากาศยิ่งวังเวงและเย็นยะเยือก เจ้าหน้าที่ตำรวจชื่อสมชายได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆที่มุมห้อง เขาหันไปมองและเห็นว่าประตูเปิดออกเล็กน้อย เขาเริ่มสงสัยและเดินไปเปิดประตูอย่างระวัง เมื่อเปิดประตูออกมา สมชายเห็นเงาของชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ในความมืด ชายหนุ่มใส่เสื้อผ้าหนาๆเพื่อป้องกันความหนาวเย็น แต่เสื้อผ้าของเขากลับเปียกโชกและเต็มไปด้วยโคลน เขาพูดกับสมชายด้วยน้ำเสียงเบาๆและเย็นชา ขอโทษนะครับ ผมมาขอความช่วยเหลือ สมชายตั้งใจจะช่วยเหลือชายหนุ่มคนนั้น แต่เมื่อเขาเปิดไฟในห้อง ชายหนุ่มก็หายไปอย่างลึกลับ ทิ้งไว้เพียงความเย็นและความหวาดกลัวในห้อง ในคืนนั้นขณะที่สมชายกำลังเข้าเวรยามอยู่ เขาได้เคลิ้มหลับไป เขาได้ยินเสียงรถเก่าคันหนึ่ง ขับเข้ามาจอดที่หน้าโรงพัก เสียงเครื่องยนต์หยุดลงและเปิดประตูรถออก เขาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ และได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาใกล้ๆโรงพัก สมชายตัดสินใจออกมาดู และเห็นรถยนต์คันนั้นจอดอยู่ แต่ไม่มีใครอยู่ในรถ เขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ และจู่ๆก็เห็นเงาของชายหนุ่มที่เขาเห็นเมื่อตอนแรก ปรากฏขึ้นที่กระจกรถ เขาพูดกับสมชายด้วยน้ำเสียงที่ได้ยินตอนแรก ช่วยผมด้วยผมถูกฆ่าที่นี่ สมชายสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความตกใจ เขาเริ่มรู้สึกถึงความสะพรึงกลัวที่เพิ่มมากขึ้น และเขาตัดสินใจกลับไปที่โรงพัก และเริ่มการสอบสวนคดีนี้อย่างลับๆ ไม่ให้ใครรู้ ในวันต่อมาสมชายได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มที่ถูกฆาตกรรมในบริเวณใกล้เคียงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ขณะที่สมชายสืบคดีอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากห้องขังภายในโรงพัก เมื่อเขาเดินไปดู เขาพบว่าผู้ต้องขังทั้ง3คนในห้องขังอยู่ในสภาพหวาดกลัว พวกเขาตัวสั่นและบอกว่าพวกเขาเห็นผีชายหนุ่มที่คอยมากวนใจ ผู้ต้องขังคนหนึ่งบอกว่าในขณะที่เขานอนหลับอยู่ เขาได้ยินเสียงเย็นเยียบที่เรียกชื่อเขา และเมื่อเขาลืมตา เขาก็เห็นชายหนุ่มคนนั้นยืนอยู่ที่มุมห้องขัง มองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ผู้ต้องขังทุกคนต่างเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีที่คอยมากวนใจ และสร้างความหวาดกลัวในห้องขัง สมชายเริ่มตระหนักว่าชายหนุ่มที่เขาเห็นเมื่อตอนแรก และผีที่หลอกผู้ต้องขังคือวิญญาณของชายหนุ่มที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดร้าย เขาต้องการให้สมชายช่วยหาความยุติธรรมให้เขา คืนต่อมาสมชายเห็นชายหนุ่มปรากฏตัวอีกครั้ง และครั้งนี้เขานำทางสมชายไปยังสถานที่เกิดเหตุการฆาตกรรม ชายหนุ่มเดินนำทางผ่านถนนสายเล็กๆ และเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ สมชายตามไปด้วยความสงสัยและความกลัวในที่สุดพวกเขาก็ต้องหยุดที่จุดจุดหนึ่งในป่า ขณะที่สมชายกำลังสำรวจพื้นที่นั้น เขาเห็นงูสีดำขนาดใหญ่เลื้อยผ่านไปต่อหน้า งูนั้นเลื้อยข้ามพื้นที่ที่มีเลือดแห้งเกลื่อนพื้น สมชายรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับสถานที่นี้ ชายหนุ่มชี้ไปที่พื้นดินและพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า
ที่นี่คือที่ผมถูกฆ่า
สมชายมองดูและพบหลักฐานที่สำคัญที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน เป็นวัตถุที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม สมชายเก็บหลักฐานนั้นและกลับไปที่โรงพัก สมชายจึงตัดสินใจสืบคดีนี้ต่ออย่างทุ่มเท และในที่สุดเขาก็ค้นพบเบาะแสที่นำไปสู่ผู้กระทำผิด หลังจากที่ผู้กระทำผิดถูกจับกุมและถูกนำไปสู่ความยุติธรรม สมชายก็ไม่ได้เห็นเงาของชายหนุ่มอีกเลย และผู้ต้องขังในห้องขังก็กลับมาอยู่ในสภาพปกติ คืนนั้นโรงพักกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่ในใจของสมชายยังคงจดจำเรื่องราวของชายหนุ่มที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างลึกลับ และเขาเชื่อว่าผีที่เขาเห็นนั้นได้รับความสงบสุขไปแล้ว